วันนี้นะครับผมอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Chest Simulator ครับผม ขึ้นชื่อว่า Simulator ที่ไร เล่นนานทุกที ว้าว หน้าเกมน่าเล่นจัง ผมชอบการออกแบบเข้าเกมแบบนี้จังเลย <laughs> นะฮะ โอ้ ตอนนี้ผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับ มี tutorial สอนด้วยนะฮะ เราจะต้องตีหีบใช่ไหม หีบสมบัติพวกนี้ คลิกเอง ปล่อยคลิกได้ไหมอ๋อ เราไม่ต้องคลิกเองรัวๆนะฮะ ปล่อยมันตีเองได้อยู่ อ๋อ เยี่ยมไปเลยนะครับ ต่อไปสามารถซื้อดาบได้นะครับ มีการซื้อดาบได้เนี่ยขอดูหน่อย ดาบนะฮะ มี 5 รูปแบบด้วยกัน ซึ่งแต่ละดาบก็จะให้ damage ที่แตกต่างกันนะฮะ แล้วก็เหรียญที่ซื้อมานั้นก็จะเยอะตาม damage ด้วยนะฮะ <laughs> เรียกได้ว่า damage ยิ่งเยอะ เหรียญที่ใช้ยิ่งแพงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่ 489 เหรียญ ผมสามารถซื้อ 10 damage ได้ดาบนี้มา equip แล้วใช่ไหมโอเค มาครับ โอ้โห ดูเท่มากเลย แล้วยังไงต่อ และยังมีระบบเปิดไข่นะฮะ ไข่ basic เพชรซิมโมเดลหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยแต่ตัวละครน่ารักจัง เราสามารถเปิดได้ทีละอันใช่ไหม เปิดมาแป๊บ เป็นน้องผึ้ง uncommon โอ้ น่ารักน่าชังกันเลยทีเดียว มีรางวัล daily ด้วยเหรอ โอ้โห เยี่ยมไปเลย ถ้าที่ดูระบบเกมนี้นะฮะ น่าสนใจมากเลยนะครับไหนขอลองตีนี้มันตีแรงขึ้นไหม จากเดิม ปึ๊บ โอเค ตีแรงขึ้นนะ ขอกล่องใหญ่เลยละกัน จะได้เร็วๆป้าบ เย้ นะฮะ มีตีเพชรด้วยเหรอ มีที่เก็บเพชรด้วย เพชรซิมโมเดลชัดๆ โอเค อ๋อ ถ้าเปิด Golden Egg นะฮะ ต้องใช้เพชรนะครับผม ซึ่งผมมีอยู่ 5,001 เปิดแต่ละทีคือใช้ 1,000 ผมเปิด 3 เลยได้ไหม อันแน่ ต้องมี game pass สินะ ไว้ก่อนเลย <laughs> อันเดียวก็ได้เชื่อ ป้าบ เป็นน้องกระต่าย uncommon น่ารักเลยอ่ะผมเปิดอีก ป๊าบ น้องกระต่ายอีกแล้ว เราสามารถใส่สูงสุดได้ทั้งหมด 4 ตัวนะฮะ แล้วก็ช่องเก็บของเราสามารถมีได้ทั้งหมด 150 ช่อง ซื้ออีก 1 ตัว เอาให้ครบไปเลย 4 ตัวนะฮะ น้องผึ้ง golden น้องผึ้ง เดี๋ยวนะดาบต่อไปต้องใช้เท่าไหร่ ถ้าเอาดาบนี้ 2.5 billion damage คือต้องเสีย Robux เกือบ 2,000 Robux เลยนะฮะ แพงมาก อันต่อไปที่เราจะซื้อได้ เอาซื้อได้แล้วนี่ 125 damage เอาซื้อเลยสิครับ เท่าที่ดูเหมือนจะเล่นง่ายอยู่นะ เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงระบบนี้กันหน่อยนะฮะ Huge Quest คืออะไรมาดูหน่อยฮะ Huge Quest คือวิธีจะทำ quest ได้นั้นนะฮะต้องอยู่ในเกมทั้งหมด 2 ชั่วโมง <laughs> ยังนานทำลาย 500 กล่อง แล้วก็เปิดไข่ 500 ครั้ง <laughs> แต่ก็ดีอยู่นะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อถ้าแบบอยากได้จริงๆ คือทำ quest ก็จบแล้วนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกมี boost ฟรี 1 ชั่วโมงด้วยไหนเก็บเลยละกัน โอ้ boost ฟรีนะฮะ เราสามารถที่จะได้คูณ 2 เหรียญคูณ 2 gem แล้วก็ lucky นะฮะ ทุกอย่าง 1 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไรเอ่ย Exclusive Egg นะครับผมต้องอยู่ในเกม 1 ชั่วโมง ตอนนี้ผมอยู่มา 4 นาทีแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะฮะ เอามาตีก่อน อ๋อดูเหมือนว่าผมจะสามารถไปโซนต่อไปได้แล้วนะครับผมนั่นก็คือโซน beach นั่นเองใช้ 4,500 เหรียญอ๋อไปชนได้เลย <laughs> โอ้เดี๋ยวนะ ผมสามารถไปต่อได้เลยเหรอเนี่ยคือเหรียญผมถึงแล้วตอนนี้โอ้โห แต่ว่าการที่จะตีกล่องนี้ได้นั้น 5,000K damage ของดาบเรานั้นไม่เพียงพอนะฮะตีทีนึงคือแบบโอ้นานมากระหว่างตีนะครับมีให้เคลมรางวัลด้วย <laughs> แล้วก็ในการเคลมรางวัลนั้นก็จะมีโอกาสได้ฮิวด้วยนะฮะ 0.1% แม่เคลมมาแล้วเรียบร้อยแต่เมื่อกี้ได้แล้วเนาะไปเปิดโซนต่อไปเลยดีกว่าโซนต่อไปโซนทะเลทรายนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปโซนนั้นผมขอดูตรงนี้ก่อนผมเห็นอะไรแป๊บๆตรงนี้ก็มีที่เปิดไข่นะฮะตู้นี้ใช้ 10,000 เหรียญต่อ1ครั้งซึ่งตอนนี้มี1ล้านเปิดเลยครับมา ขอตัวดีๆ สัก4ตัวขอตัวดีๆสัก4ตัวก่อน ว้าวได้ rare ซะด้วย Axolotl <laughs> น่ารักเลย โอเคครับตอนนี้ผมเปิดมาแล้ว4ตัวนะฮะ jellyfish ได้ไปอีก1นะฮะequip best เลยใส่ไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ไหนอัปเกรดตรงนี้มีตู้อัปเกรดด้วยครับผมมาดูซิว่าตรงนี้ใช้ gem เหรอใช้ gem ไม่พอ gem แพงด้วยโอ้โหแต่ละอย่างแพงมากมีที่จะซื้อได้อันเดียวคืออันนี้ <laughs> Walk Speed มาดูโซนต่อไปเลยดีกว่านะฮะโซนนี้มีให้ซื้อดาบด้วยนะครับซึ่งดาบที่เราจะซื้อได้นั้นมี400 damage คือ 40,000 coin สูงสุดเท่าไหร่เอ่ยขอดูหน่อยสูงสุดคือ 20,000K damage นะฮะซึ่งต้องใช้ 42 million แต่เรามีแค่ 1.6 เองนะฮะงั้นเราเอานี่ก่อนละกัน 5.5K damage ซื้อแล้วก็ใส่เรียบร้อยไหนตีซิเอากล่องนี้เลย เหมือนจะตีแรงนะแต่ก็แอบนานอยู่ <laughs> ว้าว วู้ได้เยอะอยู่นะ ตอนนี้ผมมีเหรียญ 42M แล้วนะครับสามารถซื้อ 20,000K damage ได้แล้วเฮ้ยไปไวอยู่ไปไวอยู่ไม่แย่นะ หูตีทีเดียวพัง <laughs> สุดยอดตีทีเดียวพัง ดูเหมือนว่าผมจะเห็นปุ่ม auto นะฮะสามารถกดได้ไหมอ๋อต้องใช้ game pass ซึ่งต้องใช้ 599 Robux อย่างแพงทีนี้ผมจะมาเปิดตู้นี้กันนะฮะตู้ Desert Egg นะครับขอสัก4ตัว ตัวนี้ได้ spider ตัวที่2ขอเปิดสัก4ตัวแล้วกันนะฮะ lion ระดับ rare ซะด้วยมา อะไรอ่ะเฮ้ยปลดล็อกช่องเหรอช่องเก็บของ10ที่นะฮะโอเค มาเปิดอีก1ตัว ได้ spider common นะฮะตั้งตีกันตั้งตี equip best เลย มาใส่มาแล้วเรียบร้อย4ตัวเป็นไงตีแรงขึ้นไหมขอทดสอบหน่อย ทีเดียวเกือบแตกทีเดียวคือแบบต้องตีประมาณ2ทีนะฮะถึงจะตีได้โอเคตอนนี้ผมสามารถไปโซน candy ได้แล้วนะฮะ ไปกันเลยดีกว่า ตีอันนึงอย่างนานขอตีกล่องนี้สิ ตียังถืออันนี้ยังพอตีได้อยู่ อันนี้ยังพอตีได้อยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นกล่องใหญ่คือโอ้โหแอบนานอยู่นะเนี่ยตรงนี้มี Daily Chest Claim ด้วยนะฮะได้เท่าไหร่ 35,000 ไม่ได้ 35,000 350,000 สิตรงนี้ก็มีตู้ไข่นะฮะอ่ะเปิดหน่อยแล้วกัน4ตัว ขอสัก4ตัว เป็นหนูเจ้าหนูจี๊ด หนูตัวจี๊ด อุ้ย epic ตัวแรกยูนิคอร์นมาตัวต่อไปฮะ วู้ Peasant Cat ตัว rare เฮ้ยตีตัวดีๆทั้งนั้นเลยแฮะป๊าบแล้วก็คัพเค้ก <laughs> สีคุ้นๆนะ ทรงคุ้นๆมากเลยป๊าบ ได้ Peasant Cat ตัว rare นะฮะผมอยากรู้เหลือเกินว่าไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวฮิวนะฮะ1 ในแสนโอ้โหเปิดทั้งวันก็ไม่ได้อะ <laughs> อันนี้ก็ยากเกินแต่ก็เกมไม่ได้ทำให้เล่นยากนะ ป้าแป๊กก็น่าจะไปโซนได้ไกลแล้วนะฮะตอนนี้เรียนผมถึงแล้วนะฮะผมสามารถไปโซนต่อไปได้นะครับ Winter มา ว้าวแต่ผมไปได้ต่ออีกนะเนี่ยเอามาเปิดโซนใหม่โซน Winter กันอีก4ตัวมา มา ตัวฮิวคือ1 ใน 50,000นะฮะ เฮ้ยเรดดีอะ epic สวย ไหนๆเราก็มีโชค1ชั่วโมงและขอลองหน่อย ซิล common โอเคมาเดี๋ยวขอดูหน่อยช่องเก็บของช่องเก็บของฮะใส่ได้เป็นไงบ้างปึ๊บ <laughs> 4ตัวเป็นตัวพวกนี้ทั้งนั้นเลยแต่ว่ามันมี golden นี่แสดงว่าต้องมีตู้ผสมเป็น golden ป่ะน่าจะมีมั้งไปโซนต่อไปกันครับโซนกราเซียแม่ใช่เลยโอ้โหตีนานด้วยอันนี้ระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวขอดู shop หน่อย Exclusive Egg เหมือนกันเด้แต่ราคาขายถูกกว่าลดราคาด้วยมี game pass โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ game pass ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแต่ถามว่าซื้อไหม game pass ผมไม่ซื้อแล้วกันไม่มีตังค์ครับไว้ก่อนผมจะลองเล่นแบบสายฟรีเลยฟรีแบบ 100% เลยนะฮะ ว้าว1 billion แล้วโซนนี้มีให้ซื้ออาวุธด้วยนะครับผมมาดูซิว่ามีอะไรบ้างใช้ rate สูงสุดเท่าไหร่10 billion ตอนนี้ผมมีอยู่ 1.5 billion นะฮะโอเคผมต้องตีกล่องใหญ่นี่เอากล่องนี้เลยโอ้โห ตีไม่เข้ามันลดแค่นี้เองเหรอเบาเกินผมต้องหาซื้ออันที่พอซื้อได้อันนี้โอเคผม150น่าจะพอได้อยู่มั้ง ตีได้ไหม อุ้ยแต่ก็โอ้โหขยับน้อยมากอะตียากตียากแต่ถ้าตีทีนึงผมว่าน่าจะได้เหรียญนี่ค่อนข้างเยอะหลาย billion อยู่เหมือนกันระหว่างนี้นะฮะผมเห็นอะไรตรงนี้หมุนๆด้วยนะผมขอดูหน่อยมีให้ spin ด้วยนะฮะมีฟรีอยู่หนึ่งเหรอขอลองหมุนหน่อยเผื่อได้โชค <laughs> ได้ไหมได้อะไร ได้เพชรได้เหรียญได้เพชร 7.5K ครับโอเคแต่ถ้า spin อีกคือต้องซื้อเสีย Robux <laughs> มันให้ฟรีทุกวันไหมถ้าเวลาอ่านนั้นก็น่าจะดีนะฮะ โอ้แตกแล้วโอ้โห6เองเหรอน้อยจัง 6.9 <laughs> นึกว่าจะให้เยอะกว่านี้ให้เท่านี้เองหรือผมต้องเก็บ10 billion นะฮะ โดยรวมนะครับผม map ของฉากนี้ผมว่าออกแบบได้สวยนะสวยมากเลยผมชอบเกมอะไรแบบนี้มากผมชอบ map อะไรแบบนี้มากเลยนะฮะออกแบบได้ดีออกแบบได้ดีอยากให้ map มีแนวๆอย่างเงี้ยเยอะ <laughs> ไม่ใช่แนวเกมอาจจะเป็นแบบภาพสไตล์ภาพอย่างเงี้ยสวยๆแบบเนี้ยอยากให้มีเยอะๆ ปั๊บ10 billion 13ซื้อได้แล้วมาแรงที่สุดของโซนนี้ครับ10 billion โอ้โห ขอตีหน่อย3ทีแตกสำหรับกล่องเล็กนะฮะ โอเคไม่ยากไม่ยาก ถ้ามีแม่เหล็กด้วยนี่ก็น่าจะดีนะเนี่ย <laughs> โอเคมาเปิดไข่กันหน่อยดีกว่าไข่โซนนี้ยังไม่ได้เปิดเลยขอ4ตัวเหมือนเดิม สุ่มแต่ละตัวอะไรวะเนี่ยเราสามารถใส่ได้ไหมใส่ได้อยู่โอเค <laughs> ยังสามารถใช้เพนกวินได้อยู่เปิดไข่เรียบร้อยใส่สัตว์เรียบร้อยไปโซนแมกมากันเลยดีกว่าครับมา 750M โซนแมกมาตรงนี้นะครับมีกล่องใหญ่ด้วยผมขอลองตีหน่อยดิ โอ้โห 500M ตีแต่ละทีกว่าจะลดได้แต่ละ M โอ้โหต้องไปอัปเกรดอย่างแรงเลยอันเนี้ยผมว่าไปโซนต่อไปก่อนเลยดีกว่านะฮะโซนต่อไปคือ jungle 6.5 billion ผมรู้สึกว่าโซนนี้จะมีอะไรให้ทำด้วยนะฮะซึ่งนั่นก็คือมี Enchant มี shop ตรงนี้ด้วยนะครับผม Enchant คือการสุ่ม skill ใช่ไหมถ้าเอายึดตามในเพจซิม Enchant คือสุ่ม skill นะฮะแล้วก็มี <laughs> ฟรีแค่5ครั้งทั้งหมดนี่คือต้อง restock ใน1วันนะฮะรอ1วันในการ restock นะฮะ <laughs> มาตรงนี้คืออะไรตรงนี้ไข่อ่ะเปิดก่อนเลยมา เอาเหรียญหมดเหรอโอ้โหตู้หนึ่งจะได้ไหน 2.5 อย่างแรงแรงปุยมุยใช้เหรียญเยอะขนาดนี้เลยเหรอโซนนี้เอาละครับตอนนี้หลังๆเริ่มเก็บเหรียญยากขึ้นแล้วนะฮะไหนดูซิว่าโซนนี้จะได้เท่าไหร่ ป๊าบ5 billion 6 billion 8 billion ประมาณ8 billion นะฮะโอเคขอซื้อดาบก่อนละกันโอ้โหดาบอันนึงต้องใช้25เลยเหรอ <laughs> ราคาแรงมากมีอันไหนตีแบบง่ายๆมันต้องกลับไปตีแมกมาแล้วล่ะดูทรง <laughs> โอเค ตอนนี้ผมสามารถที่จะซื้อดาบร้านนี้ได้แล้วนะฮะคือ25 billion อ่ะเอามาก่อนให้มันตีไวขึ้นให้มันตีไวขึ้นไหนดูดิไวขึ้นจริงไหม <laughs> มันก็ไวขึ้นแหละแต่ก็นานอยู่ดีปั๊บ โอเค level up ไหนผมขอมาดู mastery หน่อยดีกว่านะฮะ mastery ของเกมนี้นะครับมีตอนนี้มีอยู่6อันนะครับถ้าเกิดทำภารกิจครบ901ก็คือได้ฮิวเหรอ <laughs> อันนี้ก็ผมว่าอันนี้หินเกินไปน่าจะนานเกินไปไหนดู quest ตรงนี้ซิได้ยังตอนนี้ยังไม่ได้นะฮะ <laughs> ยังไม่มีอะไรได้แล้วก็เกมนี้มีบอร์ดด้วยนะครับสเก็ตบอร์ดซึ่งก็โอ้โห ใช้ Robux เช่นกันนะครับ teleport ได้นะฮะสามารถไปกลับไปยังจุดเริ่มต้นได้อ้าวหุยเล่หุยหุยเล่หุยเย่ เรียบร้อย100 billion เดี๋ยวนะดาบสูงสุดใช้เท่าไหร่ ดาบสูงสุดใช้125เฮ้ยนิดเดียวเองขออีกขออีก เรียบร้อยครับโอเค ได้ไหมได้แล้ว ผมได้ ขวานแล้วฮะขวานพลังคือ 2.8 damage นะฮะ damage 2.8 เลยซื้อเลยครับ เรียบร้อยไหนดูซิว่าตีแรงขึ้นไหมเอากล่องเล็กนี่แหละ3ทีแตกครับโอเคเป็นไงครับอันนี้ป๊าบ ชิวๆมาทีนี้ผมจะลอง enchant ดูนะฮะดูซิว่าผมจะมีโชคกับเขาหรือเปล่า1 2ไป ได้ gem ระดับ1เองเหรอถ้าผมกดอีกมันจะแทนที่ไหมมันจะแทนที่หรือเพิ่มขึ้นมาผมขอลองอีกทีหนึ่ง โอ้โห มันแทนที่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรได้ sharpness มานะครับผมซึ่งสามารถเพิ่ม damage ของอาวุธที่เราใส่อยู่ล่าสุดได้นะครับเป็นระดับ2นะฮะซึ่งฝังกระขวานนี้แล้วเรียบร้อยนะฮะแต่น่าจะตีขึ้นอยู่มั้งตีแรงขึ้นอยู่มั้งไหนดูเด้เอ้ยโอเคอยู่และตอนนี้ผมสามารถไปโซนฟาร์มได้แล้วนะครับใช้50 billion ตีได้ด้วยเหรอนี่เฮ้ยผมชอบไอเดียนี้กองฟาร์มเป็นหีบโอ้เข้าธีมดูดีว่าได้เหรียญเท่าไหร่ครับ มาโหได้เยอะอยู่ เกือบ300 billion นะฮะแล้วก็ผมสามารถซื้อไข่โซนฟาร์มเองได้แล้วนะครับมาซื้อเลย4ฟองเหมือนเดิม ขอดีๆ uncommon นะฮะ squirrel ขอ epic ตัวหนึ่งขอ epic ตัวหนึ่ง rare อ่ะ rare ก็ยังดีและนี่คือ1ใน 5,000 คือตัวอะไรวะ1ใน 5,000 คือตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันโอ้ uncommon ขออีกขออีกขออีก uncommon โอเคครบ4ตัวแล้วเนาะใส่ครับผมใส่ได้แค่นี้ครับ <laughs> โซนนี้ไม่มีให้ซื้อดาบนะฮะมีแค่นี้ตีไปลูก ก็ได้เหรียญเยอะอยู่เหมือนกันนะและผมก็สามารถไปโซนต่อไปได้แล้วนะฮะไวมากๆ Heaven ครับ100 billion อ่ะไปลองดูโซนนี้มีหีบใหญ่ด้วยนะฮะมีหีบใหญ่แล้วก็มีร้านค้าแล้วก็มีเปิดไข่นะครับมาดูซิว่าดาบของร้านนี้ใช้เท่าไหร่800 billion 17 ล้าน damage ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยพลังของหีบตัวนี้ดิ11.2 billion ตีไม่เข้าครับคุณผู้ชมครับอ๋อจริงสิผมลืมเลยเนี่ยผมฟาร์มเพชรไว้นี่หว่าเดี๋ยวต้องไปอัปเกรดหน่อยดีกว่านะฮะนี่ผมเล่นมานี่ผมลืมอัปเกรดตัวเองนะเนี่ยไหน warp ซิมันอยู่ตรงโซนไหนนะ desert ปะน่าจะอยู่โซน desert อ่ะอยู่นี่อยู่โซน beach ครับมีอยู่60,000ผมอัพอะไรดีโอเคครับเท่าที่ดูนะฮะผมมีอยู่68,000แต่อัปเกรดแต่ละทีคือ <laughs> อย่างแพงโอเคผมเพิ่ม magnet หน่อยแล้วกันเดินเร็วแล้วก็เอาอะไรอีกมีอยู่29โอ้โหซื้ออะไรไม่ได้เลย X Speed ไข่อ๋อเปิดไข่เร็วขึ้นอ่ะเอามาโอ้โห ไม่ช่วยอะไรเลยกลับมาเปิดไข่หน่อยดีกว่าใช้ที15 billion เลยนะฮะ เฮ้ยตัว rare Spiky Halo เอาหวาน rare มาแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็น้องหมาเปิบ Guardian ครับผมเอาอีกเอาอีกเอาอีกหนึ่งอันเผื่อได้ rare <laughs> ได้ common โอ้ อะไรวะเนี่ยเอาใส่มาใส่มา ปึ๊บโอเค800 billion แล้วนะฮะหลังจากที่ผมได้ฟาร์มตีเพชรตีหีบเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เงินผมถึงที่จะสามารถซื้อเจ้าดาบ17 million ได้แล้วนะครับผม800 billion coin ในการซื้อนะฮะซื้อมาเลยเยี่ยมอย่างนี้ต้องตีแรงขึ้นแล้วป๊าบ2ทีแตก <laughs> ตีอย่างไวอย่างนี้ค่อยฟาร์มน่าจะฟาร์มเร็วขึ้นนะ ฟาร์มเพชรเร็วขึ้นอยู่ มา งั้นเดี๋ยวผมลองโซนแมกมาหน่อยดูซิว่าแมกมานี่ผมจะสามารถตีได้ไหม ด้วยดาบอันนี้นะฮะเฮ้ยโอเคไวขึ้นไวขึ้นแต่ดูก่อนว่าถ้าตีแตกแล้วเหรียญที่ได้จะคุ้มหรือเปล่ามีคนมาช่วยตีครับมีคนช่วยตีครับมันช่วยนับไหมน่าจะช่วยอยู่มั้ง เย้ วู้ อุ้ยเอฟเฟกต์สวย ได้108 billion โดยประมาณฮะแล้วก็ยังมีอันที่ตกพื้นอีกโอ้เฮ้ยได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ลงพื้นลงเอามาได้ไหมอ้าวไม่ร้อนเท้าเหรอครับ <laughs> ขออีกขออีกขออีกกล่องหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เหรียญผมคือ 1.3 trillion ครับไปแล้วฮะโอ้กล่องนี้ได้เหรียญเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม เย้ ไม่ต้องรอ spawn ด้วย <laughs> คือมาเลย รอมันแจกเหรียญแป๊บหนึ่งก็รอ spawn อยู่ดีนี่หว่า โอเค2 trillion แล้วครับไวมากๆแต่รู้สึกว่าจะได้แค่เหรียญอย่างเดียวนะ ไอ้พวกเพชรนี่ไม่ได้นะฮะพวกเพชรไม่ได้มาไปโซนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับคริสตัลครับผม350 billion <laughs> เรียกว่าตอนนี้ผมสามารถไปได้อีกเลยนะฮะ โอ้ยแต่ตรงนี้สเลงน่าจะ ลองเปิดไหมเอาไปโซนนู้นเลยดีกว่าไปโซนนู้นเลย มาเลยครับคอลล่อครับ แล้วก็โซนต่อไปคือทอย15 trillion <laughs> โอ้โหฟาร์มมันนานเฮ้ยแต่ก็ตีได้อยู่ตีได้อยู่ พอได้พอได้กล่องแบบนี้ ไม่นานไม่นานหลังๆรู้สึกว่าจะได้เหรียญยากขึ้นด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวผมรู้สึกได้ <laughs> แต่ตอนนี้ผมขอเปิดสัตว์เลี้ยงก่อน มา วู้ ตัวใหญ่จัง ได้ตัวแรมาตัวหนึ่งนะฮะ หลากหลายหลากหลายมาใส่เพิ่มมาไหนขอดู shop หน่อยสิว่าใช้เหรียญเท่าไหร่ในการซื้อนะฮะสูงสุดของโซนนี้นะครับผมคือ 84 million damage นะฮะใช้เหรียญ 6.3 coin โอ้ใช้เยอะนะเนี่ยขออันนี้ก่อนได้ไหมเอา2 trillion ก่อนละกันค่อยๆไต่ค่อยๆไต่แต่ก็แป๊บเดียวก็น่าจะถึงแล้วมั้งอันเดียวก็ถึงแล้วโอเคได้ละได้ละค่อยๆไต่ระดับไป2 trillion นี่น่าจะแรงขึ้นมั้ง โอ้ยทีเดียวหายวับแล้วก็ต้องตี2ทีอยู่ดีนะตอนนี้เพชรผมก็เริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดทีเดียวแล้วกันนะฮะมาฟาร์มโอ้นี่กล่องนี้ทีเดียวแตกสวยอ๋อเดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกต เหรียญถึงแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอลองดูก่อนขอตีอันนี้ก่อน เหรียญถึงแล้วเหรอผมยังตีไม่ถึง5นาทีเลยมั้งเนี่ย5นาทีฟาร์มแป๊บเดียวเองได้แล้วเหรอ63เอ้ยซื้อได้เลยจริงด้วย <laughs> <laughs> อู้ ได้ไวมาก นี่ เฮ้ย เกินปุยมุย อุปว่ะโอเค เอ้ย ไม่นานนะ ฟาร์มไม่นานได้ดาบสูงสุดแล้วนะฮะ ตอนนี้คือ รอเรื่องเหรียญอย่างเดียวเพื่อโซนต่อไปนะฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมได้ 15 trillion แล้วนะฮะ รู้สึกว่าจะไปโซนต่อไปได้แล้วนะครับผม มา โซนต่อไปคือโซน toy นะฮะ ใช้ 15 trillion <laughs> ยังแพง ฟาร์มนานอยู่เหมือนกัน แล้วก็โซนต่อไปคือ circus ใช้ 35 trillion นะฮะ แล้วก็มีกล่องใหญ่ด้วย เดี๋ยวขอลองตีหน่อยสิ โอ้โห ตีนานเหมือนกัน แต่ก็เฮ้ย คนอื่นตีร่วมได้นะฮะ โอเค เพราะว่ามีร่องรอยคนตีไว้อยู่ <laughs> มีร่องรอยคนตี โอเค เดี๋ยวค่อยตีแล้วกัน ขอเปิดไข่ก่อน ไข่โซนนี้คือ 125 billion ต่อ 1 ฟองนะฮะ ขอลองหน่อย ป๊าบ ตัวต่อมาคือ Toy Bear ขอหิวหน่อยสิ ป๊าบ ลองใส่เพิ่มสิ มันจะแรงขึ้นไหม <laughs> มันน่าจะแรงขึ้นนะ หวังว่า โอเค ตีนาน ถ้ากล่องนี้ตีนานอยู่ โอเค ก่อนที่จะไปโซนต่อไปนะครับ ผมว่าต้องไปอัปเกรดหน่อยแล้ว ตอนนี้ผมมี 1 million แล้วนะฮะ สิ่งที่ผมจะอัปเกรดนะฮะ โอ้โห ใช้แพงมากเลย Extra Lucky สักอันหนึ่งแล้วกัน มา ขอเพิ่ม magnet หน่อย อันอื่นคือไม่ได้เลยเพราะว่า million up <laughs> เพิ่มช่องสัตว์เลี้ยงคือ 1 billion แพงมาก เพิ่มการตีเร็วก็ยังไม่ได้ ไม่มีอันไหนได้เลย walk speed ไปแล้วกัน max เลย มา จะได้เดินเร็วๆ Extra Lucky เพิ่มมา max ได้เลยอันนี้ โอเค สวยครับ สรุปก็คือ <laughs> อัพได้แต่อัน 2 อันล่าง อันอื่นอัพไม่ได้เลย เฮ้ยเขาช่วยตีกันเหรอ ไหนขอลองดูหน่อย มีคนช่วยกันตี มาเผื่อจะได้ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจ กล่องนี้สามารถตีภายในแป๊บเดียวได้ <laughs> มาช่วยกันตีแล้วทุกคน กล่องนี้จะแตกแล้ว ดูซิว่าจะได้เยอะแค่ไหน แต่ว่าเรนผมนี่ถึงแล้วนะ สามารถไปโซนต่อไปได้แล้วนะฮะ มา ว้าว50 trillion ยังได้อีกยังได้อีก ผมต้องเดินเก็บ <laughs> ต้องคอยเดินเก็บเอง 80 แล้วนะ 80 แล้วครับ โอเค ไปโซนต่อไปเลยดีกว่า นะฮะ แล้วก็ ดูเหมือนว่าจะไปโซนสุดท้าย น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย trade entry นะฮะ 75 trillion โอ้โห อย่างเยอะเลย อู้ตู้ rainbow สามารถทำเป็น rainbow ได้เหรอ ถ้าตู้ rainbow อยู่นี่ แล้ว golden มันอยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวเปิดตู้นี้ก่อน มา ขอสัก4ฟองเหมือนเดิม แป๊บ อันที่3ตัวที่3 epic ไม่ออกเลย แต่ rare ออกแทนนะฮะ Circus Flamingo ครับผม น่ารักน่าชังกันทีเดียว มาใส่ปั๊บโซนนี้ไม่มีดาบให้ซื้อนะฮะ ถ้า rainbow อยู่ที่นี่ แล้ว golden อยู่โซนไหน โซนแรกเลยหรือเปล่า ขอดูหน่อย <laughs> แล้วพอเป็นโซนนี้ สัตว์เลี้ยงโผล่ อ๋อ นี่ไง golden อยู่นี่ โอเค และนี่คืออะไรฮะ ขอบคุณสำหรับ 20 ล้านที่เข้ามา 20 ล้านคนนะฮะ อันนี้คืออะไร โอ้ มีตู้สัตว์เลี้ยงพิเศษนะฮะ และใช้อะไรอะ โอ้โห คนบัง อ๋อ ใช้เพชรในการเปิด อ่ะ เปิดดูสักตัวหนึ่ง ปั๊บ 20M ตัว epic แล้วตั้งนานทำไมผมเพิ่งเห็นโซนนี้ Common โอเค มาครับ แรงไม่พอเหรอ <laughs> อยู่นี่ โอเค ผมเพิ่งมาเห็น โอเค ถ้าใครเริ่มเล่นนะฮะ อย่าเดินเลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีตู้ให้เปิดนะครับ มีตู้ให้เปิดมาเปิดตรงนี้ได้ อย่าลืม ผมเพิ่งมาเห็น โทษที แล้วก็ตรงนี้มีโซน Twitter ให้ยืนสามารถ Verify ได้ก็จะได้ boost ต่างๆ นานาไปนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีโซน VIP ด้วย ธนาคารก็มีเหรอ เพิ่งเห็น โอ้ที่ผมเดินมานี่ไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยนะผมแต่เดินออก <laughs> ผมแต่เดินออก อ๋อ นี่ยังมีฝากแบงค์ด้วย Unlock ที5 million โอ้โห แพงมากสำหรับเริ่มต้นนะฮะ แพงอยู่ อ่ะ มาผสมสัตว์กันดีกว่า เมื่อกี้เราไปเปิดมานะฮะ จะพอปะเนี่ย ไม่น่าพอ ได้มา 3 ตัวบอกของเก่าประมาณ 1.4K นะฮะ ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งปั๊บ ได้แต่ตัว common ทั้งนั้นเลยตัวกากนะฮะ โอเค เท่าที่เปิดมาจำนวนหนึ่งน่าจะพอทำ rainbow ตัวหนึ่งแล้วมั้ง ตัว 20M Elephant นะครับ ปึ๊บ สามารถ reselect ได้นะฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครบแล้ว 6 ตัว ยังมีอันหนึ่งที่สามารถ craft ได้อีก อ่ะ ใส่มา ตัวไหนครับ ได้นี่ฮะ ตัวจะได้ไหมนอได้อยู่ พลังตอนนี้เท่าไหร่ ขอดูหน่อยครับ แรงกว่าตัวนี้ไหม ไม่แรงกว่าด้วย 1.4 เอง อันนี้แค่ 800 ที่เราเปิดมาเมื่อกี้คือ 800 อ่ะเดี๋ยวเรามาทำ rainbow กันครับ rainbow อยู่นี่ rainbow อยู่นี่ 6 ตัว เรียบร้อยครับ ไหนดูซิเท่าไหร่ 1.6K แรงกว่านี้นิดเดียวเอง <laughs> ดูเหมือนว่าผมจะอยู่ตรงนี้ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ <laughs> เล่นนานมากแล้วก็สามารถรับ Exclusive Egg ฟรีแล้วนะครับ ไหนขอลองหน่อยดีกว่า ได้ตัวอะไร Royal Capybara Exclusive ว้าว พลังเท่าไหร่ขอดูหน่อย อ้าว ไม่ขึ้น อยู่ไหนอะ <laughs> อยู่นี่ 180เองเหรอ โอ้อยู่ตั้งนาน 180 แค่เนี้ย <laughs> เอาล็อกไว้หน่อยแล้วกันมัน Exclusive เออ พาไปแล้ว1ชั่วโมง ผมยังเหลือเวลาอีก1ชั่วโมงนะฮะ เพื่อที่จะรับฮิวนะครับผม แต่ว่าผมต้องทำ quest ที่เหลือด้วยนะฮะ โอ้โห จะได้ไหมวันนี้ เดี๋ยวต้องลองดู รับของขวัญ4กล่องนี้กัน มาดูซิว่าจะได้หรือไม่ฮิว 0.1% ดูดิ <laughs> ไม่ได้เลยครับ โอเค รู้เรื่อง โอเค ดูเหมือนว่าผมฟาร์มไปฟาร์มมาจนสามารถปลดล็อกโซนสุดท้ายได้แล้วนะฮะ โซน Tech Entry นะฮะ ทางเข้า Tech Zone ไป โซนสุดท้ายนี้ไม่มีของให้ซื้อนะ ไม่มีไข่ให้เปิด มีแต่กล่องให้ตี โอ้ แต่รู้สึกจะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ กล่องนี้ต้องเสียเท่าไหร่ครับ <laughs> 1 trillion เยอะมากแม่1 trillion เลยเหรอ อ่ะ แล้วตอนนี้คือมีโซนไป Tech World เหรอ ขอลองไปดูหน่อย ใช้ 250 trillion <laughs> เพลงจัดมาครับ หลังจากที่ปล่อยเวลาไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะครบ 2 ชั่วโมงแล้วมั้งครบแล้วครับผม แล้วก็ได้ทำ quest แล้วรอไปแล้วนะครับผม มา Huge Techno Dragon Exclusive ไหน เป็นยังไงขอดูหน่อย ขอดูหน่อยอยู่ไหน เย้ฮิวตัวแรกมาแล้วครับแต่ว่าเหมือนจะเปิดตรงนี้มันไม่เห็นใช่ไหมเหมือนดูตรงนี้มันไม่เห็นมันบั๊กอยู่ต้องว้าไปโซนแรกๆมาแล้วครับไหนฮิว ไหนฮิว ฮะไหนฮิวฮัลโหล <laughs> บั๊กเหรอเอ้ยได้แล้วนี่ไงเกมบั๊กจริงๆด้วยมาแล้วครับฮิวตัวแรกของเรานั่นก็คือฮิวเทคโนดราก้อนนะฮะไม่มีข้อมูลบอกนะครับว่ามันคูณเหรียญเท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้ผมได้รับรางวัล season pass มาด้วยนะฮะก็ได้ตัวนี้มาเป็นตัวแมวนะฮะแต่ว่าคูณแค่750เองน้อยจังแม่ยังเทียบเท่าไอตัวที่เราไปทำ rainbow แล้วไม่ได้นะฮะมาตรงนี้สัตว์เลี้ยงจะหายนะเพราะว่าเหมือนจะ bug อยู่แล้วก็ถ้าที่ลองตีคือก็แรงขึ้นนิดหนึ่ง ดูทรงนั้นจะแรงขึ้นนิดหนึ่งเองก็ถือว่าเป็น map ที่เล่นเพลินใช้ได้เลยนะครับผมใครอยากลองเล่นก็มาลองเล่นได้นะครับเล่นฟรีก็มาถึงโซนสุดท้ายได้นะฮะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า